ยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่หนึ่งตอนที่แปดสิบห้าและเปิดเรื่องมาตอนนี้แม่นางเจิงตันคนขับรถม้าได้กล่าวถามนางออกไปว่าว่านางได้รับใบกู้ยืมมาแล้วหรือไม่นางก็ตอบปฏิเสธกลับไปนางได้กล่าวว่าเมื่อครู่นี้ข้ารีบร้อนมากเกินไปดูเหมือนว่าข้าจะต้องลงแรงมากกว่านี้หากจะต้องได้รับบางสิ่งบางอย่างจะต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างหลังจากที่ข้าได้สัมผัสเขาเมื่อครู่นี้มันก็ทำให้ตัวของข้ารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจขึ้นมากกว่าเดิมซะแล้วส่วนทางด้านซูอันในตอนนี้ท่านได้แม่นางชูฮวนดูเหมือนว่าก็ยังคงเดินตามซูอันไม่หยุดขึ้นจิตว่าตัวของนางไม่ต้องการที่กลับไปพักเที่ยงที่ห้องเสวียนจือของนางแล้วเพราะการที่ตัวของนางได้อยู่ยังสถานที่อย่างนั้นมันทำให้ตัวของนางนอนไม่หลับเลยแม้แต่น้อยแต่หลังจากที่นางได้มุ่งหน้ามายังห้องอักษรเหลืองนางก็ต้องพบว่าในตอนนี้ทุกคนได้นอนหลับไหลราวกับหมดเรี่ยวแรงนางก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซูอันก็ได้กล่าวที่บาไปว่านี่ก็คืออาการหลังจากขัดเกลาทักษะวิชากระบี่สิบสามกระบวนท่าของอาจารย์ไปซูซูมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ปรากฏชายหนุ่มหนึ่งตนที่มีนามว่าหนีเตียนที่ดูเหมือนว่าเขาจะมุ่งหน้าเข้ามากล่าวกับซูอันว่าที่พักของเขาในตอนนี้จัดเตรียมจะเสร็จสิ้นแล้วจะไปดูในตอนนี้เลยไหมซูอันก็ตัดสินใจที่มุ่งหน้าไปดูในตอนนี้ในทันทีแต่เมื่อได้มุ่งหน้ามาซูอันก็กลับได้รับป้ายกุญแจแต่ว่าเขาก็สงสัยว่าบ้านพักข้างๆในตรงนี้คือของผู้ใดอย่างนั้นหรือหนีเตียงก็ได้กล่าวไปว่านับเป็นโชคของเจ้าไม่น้อยที่ดูเหมือนว่าเจ้าจะพักอยู่ใกล้ๆอาจารย์ซางอย่าไปรบกวนตัวของนางล่ะนางไม่ค่อยที่จะพบเจอและพูดคุยกับผู้ใดมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่อาจารย์ซางก็ได้ปรากฏตัวออกมาและกล่าวไปว่าซูอันนับเป็นเรื่องบังเอิญไม่น้อยที่เจ้าได้พักอยู่ยังสถานที่ตรงนี้งั้นว่างๆก็มาเรียนดนตรีด้วยกันซะเถอะเมื่อนางได้กล่าวเข้าไปในบ้านพักมันก็ทำให้หนีเตียนที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่เห็นทั้งสองพูดคุยกันอย่างสนิทสนมถึงขนาดนี้ก็ทำให้เขารู้สึกตกใจยิ่งนักนี่มันทำให้เขารับไม่ได้เลยแม้แต่น้อยส่วนที่ด้านซูอันเมื่อเขาได้เข้าไปตรวจสอบที่พักก็ต้องพบว่าที่พักที่กว้างไม่น้อยและเขาก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อบ้านพักในเมืองอีกต่อไปแล้วอย่างไรก็ตามในตอนนี้ซูอันก็ปรากฏความสงสัยว่าอาจารย์ซางหลิวกำลังทำอะไรอยู่ซูอันก็ตัดสินใจที่เลือกที่จะแอบดูแต่ทว่าก็ไม่สามารถแอบดูได้เลยมันก็ทำให้ซูอันเลือกที่จะขัดเกลาวรยุทธ์ของตนเองต่อไปจนได้รับรู้ว่าในตอนนี้ตนเองปรากฏพละกำลังเป็นอย่างมากมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่จู่ๆก็ปรากฏเสียงของหญิงสาวหนึ่งตนที่กล่าวเรียกซูอันอยู่ที่หน้าประตูแต่เมื่อซูอันได้เปิดประตูออกไปก็ต้องพบกับแม่นางเจิงตันโดยที่ในตอนนี้นางต้องการที่ตอบแทนสำหรับสิ่งที่ซูอันได้ช่วยเหลือเอาไว้ก่อนหน้านี้นางได้กล่าวว่าตัวของข้าได้ตั้งใจทำครัวเพื่อมอบให้กับตัวของท่านในตอนนี้หวังว่าท่านจะไม่รังเกียจซูอันก็ปรากฏความสงสัยไม่น้อยทั้งที่หญิงสาวตนนี้เป็นคู่มั่นของซางเซียนทำไมตัวของนางต้องมาทำดีกับเขาขนาดนี้ซูอันก็กลับคิดว่าตัวของนางจะต้องปรากฏแผนการอยู่อย่างแน่นอนและเขาอยากจะรับรู้เรื่องนี้ก็ตัดสินใจที่เชิญนางเข้าไปในห้องในทันทีในระหว่างที่นางได้นำอาหารออกมาซูอันก็กลับสนใจในตัวของไม้แกะสลักเก็บอุณหภูมิของนางในตอนนี้ซูอันก็ตัดสินใจที่หยิบมันขึ้นมาและทำการตรวจสอบอย่างน่าสนใจยิ่งนักแม่นางจึงตันก็กลับคิดว่าซูอันคงจะเป็นคนโง่อย่างแท้จริงแม้แต่ยันก็ยังคงไม่รู้จักแบบนี้นางก็ได้กล่าวให้ซูอันจงรีบกินอาหารซะเถอะและนางก็ตัดสินใจที่รินสุราให้กับเขายอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่หนึ่งตอนที่แปดสิบหกและเปิดเรื่องมาตอนนี้ซูอันที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดเขาก็กลับรู้สึกไม่ปลอดภัยซูอันก็ได้กล่าวว่าจะเล่นไม้นี้กับข้าอย่างนั้นหรืองั้นข้าจะทำให้เจ้าได้พบความจริงไม้ตายของข้า ซูอันก็ได้กล่าวไปว่าในสุราของเจ้าคงไม่ได้วางยาพิษเอาไว้หรอกใช่หรือไม่แม่นางเจิงตันที่ยินแบบนั้นก็สงสัยว่าทำไมซูอันถึงได้คิดแบบนั้นซูอันก็ได้กล่าวไปว่าก่อนหน้านี้ข้าเคยล่วงเกินหัวหน้าซางที่เป็นคู่มั่นของเจ้าแต่ทว่าในตอนนี้เขาคงไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่อจัดการข้าหรอกนะนางที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ไม่คาดคิดว่าซูอันจะรอบคอบถึงขนาดนี้ดูเหมือนว่าซูอันจะไม่ได้เป็นขยะที่ไร้ประโยชน์ตามข่าวลือที่กล่าวกันเอาไว้นางก็ได้กล่าวว่าตัวของข้าและท่านซางเซียนทั้งสองก็มั่นหมายเพราะคำสั่งของพ่อแม่เพียงเท่านั้นหากว่าเจ้ากังวลข้าจะดื่มมันก่อนและเมื่อนางได้ดื่มมันเข้าไปแล้วซูอันก็ตัดสินใจที่กินอาหารของนางเช่นเดียวกันและกล่าวไปว่าฝีมือของเจ้านี่อร่อยยิ่งนักนางที่ได้ยินแบบนั้นก็กลับขอชนแก้วกับทางด้านซูอันแต่ทว่านางก็กลับทำตะเกียบหล่นมันก็ทำให้ซูอันรับรู้ว่านางเสแสร้งชัดๆเดี๋ยวข้าจะเก็บมันให้เองในระหว่างที่ซูอันกำลังก้มเก็บตะเกียบในตอนนั้นนางก็กลับขยับเข้าใกล้ตะเกียบมากกว่าเดิมซูอันก็ได้กล่าวไปว่าตัวของข้าหาไม่เจอเดี๋ยวข้าจะหาอันใหม่ให้กับเจ้าแต่ทว่ามันก็ทำให้แม่นางเจิงตันดูออกเช่นเดียวกันนางก็ได้กล่าวในใจทั้งที่มันเห็นง่ายแบบนั้นแต่ก็กลับแกล้งไม่เห็นดูเหมือนว่าข้าจะประเมินเจ้าต่ำไปนางก็ตัดสินใจที่จะกล่าวไปว่างั้นตัวของข้าจะมุ่งหน้าไปเอาด้วยตนเองในระหว่างที่นางได้ลุกขึ้นนางก็กลับสะดุดล้มนางก็กลับคิดในใจว่าข้าอยากจะรู้ยิ่งนะว่าเจ้าจะทำอย่างไรต่อไปซูอันก็ตัดสินใจที่ยกนางขึ้นมาและกล่าวไปว่าทำไมเจ้าถึงไม่ระวังแบบนี้ตู้ของนางก็กลับคิดในใจอะไรกันไม่รู้สึกอะไรเลยอย่างนั้นหรือข้าไม่เชื่อหรอกว่าว่าคนแบบเจ้าจะไม่ทนุถนอมสตรีมากขนาดนี้นางก็ยังคงทำการแกล้งล้มใส่ที่ด้านซูอันและกล่าวไปว่าดูเหมือนว่าข้อเท้าของข้าจะพลิกซูอันก็พยายามที่พยุงตัวของนางไปนั่งบนเก้าอี้นางก็ได้กล่าวขอให้ซูอันจงช่วยดูเท้าให้ข้าหน่อยจะได้ไหมซูอันก็กลับมองสถานการณ์ออกตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาตัดสินใจที่นำผ้ามาปิดแล้วก็นวดที่ขาของนางทันทีในระหว่างที่ซูอันได้นวดขาให้กับนางอยู่มันก็ทำให้นางรู้สึกเคลิบเคลิ้มยิ่งนักก่อนที่ตัวของนางจะนึกได้ว่าในตอนนี้บ้าที่สุดตัวของนางกลับไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อซูอันได้เลยก่อนที่นางจะพยายามที่จะคลำไปที่ตัวของซูอันแต่ทว่านางก็กลับไม่พบอะไรเลยซูอันก็สงสัยว่านางผู้นี้จับตัวของเขาทำไมด้วยความไม่ไว้ใจในตอนนี้ซูอันก็ตัดสินใจที่ถอยออกอย่างรวดเร็วและกล่าวไปว่าเจ้าจงพักผ่อนที่นี่ไปก่อนเถิดและข้าจะไปตามหมอสถาบันมาดูอาการของเจ้าเมื่อกล่าวจบซูอันก็ตัดสินใจที่วิ่งออกไปในทันทีแต่ทว่าแม่นางเจิงตันก็พยายามที่จะค้นหาใบกู้ยืมที่อยู่ในห้องของซูอันตอนนี้เมื่อซูอันได้ออกมาที่ด้านนอกในตอนนี้เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนางจะต้องทุ่มเทมากมายขนาดนี้เพื่อสิ่งใดกันในตอนนั้นจู่ๆแม่นางชูฮวนก็ได้ปรากฏตัวออกมาและกล่าวไปว่าในตอนนี้บ้านพักของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างซูอันก็ตัดสินใจที่นำกุญแจบ้านพักออกมาและกล่าวไปว่าบ้านพักของข้าเรียบร้อยดีอยู่นางที่ได้เห็นแบบนั้นก็พยายามที่แย่งชิงป้ายกุญแจมาเพราะนางต้องการที่มุ่งหน้าเข้าไปพักผ่อนด้านในแต่ว่าซูอันก็พยายามที่กล่าวห้ามเอาไว้แม่นางชูฮวนที่เห็นแบบนั้นก็กลับพบอาการมีพิรุธของซูอันมันก็ทำให้ตัวของนางกลับคิดว่าซูอันจะต้องซ่อนบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ด้านในแม่นางชูฮวนก็ยังคงกล่าวไปว่าแล้วทำไมตัวของเจ้าถึงมีกลิ่นของแม่นางเจิงตันคนนั้นอยู่จมูกดีซะเหลือเกินนี่เป็นคนหรือเป็นหมากันเนี่ยยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่หนึ่งตอนที่แปดสิบเจ็ดและเปิดเรื่องมาตอนนี้แม่นางชูฮวนได้บิดหูทางด้านซูอันและกล่าวไปว่าเจ้าคงไม่ได้ทำอะไรผิดต่อพี่สาวของข้าใช่หรือไม่ซูอันก็ได้กล่าวแก้ตัวว่าข้าไม่ปรากฏความลับอะไรต่อพวกเจ้าทั้งสองและการที่กลิ่นของนางติดตัวข้าอาจจะเป็นเพราะในตอนที่นางล้มทับข้าก่อนหน้านี้แม่นางชูฮวนก็ได้กล่าวไปว่าพี่สาวของข้าไม่มีเวลาที่จะมาสถาบันก็เป็นหน้าที่ของข้าที่ต้องดูแลท่านให้ดีหลังจากนี้ นางยังคงกล่าวว่าท่านอย่าได้หลงเสน่ห์แม่นางเจิงตันผู้นั้นเป็นอันขาดและนางก็ยังคงกล่าวบ่นเรื่องราวต่างๆนานามากมายซูอันก็เริ่มที่มึนหัวซะแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่โชผิงก็ได้มุ่งหน้าผ่านมาพอดีซูอันก็ตัดสินใจที่ส่งสัญญาณมือให้โชผิงมุ่งหน้ามาช่วยเหลือสถานการณ์ในตอนนี้และก็ดูเหมือนว่าโชผิงจะเข้าใจบางสิ่งบางอย่างก็ตัดสินใจที่วิ่งออกมาอย่างเต็มกำลังและก็ชนทางด้านซูอันจนทำให้ซูอันกระเด็นถอยออกไปโชผิงก็ได้เข้าไปกล่าวถามทางด้านซูอันว่าตัวของข้าทำได้ดีเลยใช่ไหมซูอันก็ได้กล่าวไปว่าได้ดีอะไรกันหลักตัวของข้าให้เจ้ามาช่วยห้ามสถานการณ์ทั้งหมดไม่ได้ให้เจ้าวิ่งชนข้าแบบนี้โชผิงที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็กลับคิดว่าซูอันในตอนนี้ชักจะเอาใจยากซะแล้วหลังจากนั้นเราจะได้พบเห็นทั้งสามที่ได้กลับมายังจวนของตระกูลชูและในตอนนี้จะได้พบเห็นบ่าวรับใช้ที่กำลังขัดเกลาความสามารถอย่างขยันขันแข็งโดยที่ผู้นำการขัดเกลาก็คือซิงอิงนั่นเองและในตอนนี้ชูหยินนางก็ได้กล่าวว่าในตอนนี้แดนลับได้เปิดออกมาแล้วโดยที่ปรากฏเวลาฝึกซ้อมเพียงแค่สามวันเพียงเท่านั้นแม่นางชูหลันตัวของนางก็มองว่าคงไม่ปรากฏปัญหาอะไรหรอกในเมื่อบ่าวรับใช้ในจวนขยันขันแข็งขัดเกลาฝึกซ้อมมากมายขนาดนี้แต่แม่นางชูหยินก็ไม่ได้เป็นห่วงใครเลยนอกจากซูอันในตอนนี้ชูหลันก็ได้กล่าวไปว่าท่านแม่ไม่ต้องกังวลหากว่าทำตามแผนการที่ข้าได้บอกเมื่อครั้งก่อนในตอนนี้ทุกอย่างจะราบรื่นอย่างแน่นอนแม่นางชูหยินยังคงกล่าวว่าการยั่วโมโหของซูอันเมื่อครั้งก่อนอาจจะเป็นเพียงแค่ความโกรธชั่วขณะเขาคงไม่ได้โกรธมากมายเท่าไหร่ซูอันที่ได้ยินแบบนั้นก็ตัดสินใจที่ก้าวมาและกล่าวไปทันทีว่าแม่ยายโปรดวางใจซะเถอะตัวของข้าจะทำให้หยวนหวนตงเลือกตัวของข้าเป็นคู่ต่อสู้โดยที่ข้าก็จะไปยั่วยุเขาที่สถาบันหลังจากนี้แม่นางชูหลันนางก็ได้กล่าวไปว่าข้าก็จะมุ่งหน้าไปยังสถาบันพร้อมกับเจ้าและให้เจ้ายั่วโมโหตัวของเขาหากว่าเกิดสิ่งใดขึ้นกับเจ้าข้าจะคอยปกป้องเจ้าเอาไว้ในตอนนั้นมันก็ทำให้ซูอันกลับคิดว่าในตอนนี้เขารู้สึกถึงพลังแห่งความรักอย่างเต็มเปี่ยมที่ถูกปกป้องแบบนี้มันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ซิงอิงก็ได้กล่าวไปว่าการประลองของตระกูลไม่ใช่เรื่องเล่นๆตัวของเจ้าจะพูดจาง่ายๆแบบนี้ได้อย่างไรโดยที่แววตาของทั้งสองในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าก็ต่างจดจ้องกันด้วยความโกรธแค้นแต่ทางด้านแม่นางชูหยินก็ดูเหมือนว่านางจะเข้าข้างทางด้านสิงอิงนางได้กล่าวไปว่าสิ่งที่สิงอิงได้กล่าวออกมาก็ดูเหมือนว่าจะปรากฏเหตุผลและข้าก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้นางก็ได้กล่าวไปว่างั้นเอาแบบนี้สองวันหลังจากนี้ซูอันเจ้าจะต้องให้สิงอิงช่วยขัดเกลาความสามารถร่างกายของเจ้าซูอันที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจยิ่งนักและแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหนยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่หนึ่ง